ไปเลยอีกหนึ่งเรื่องค่ะมาตรฐานไม้ประกันสุขภาพปรับปรุงความคุ้มครองให้ชัดเจนแล้วก็ทั่วถึงค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นี่แหละรวมกับภาคธุรกิจประกันภัยกำหนดมาตรฐานใหม่ของประกันภัยสุขภาพให้เป็นรูปแบบเดียวกันเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและก็ได้รับความคุ้มครองที่ครอบคลุมค่ะการปรับปรุงครั้งนี้ก็มีกำหนดข้อกำหนดที่ชัดเจนเลยแล้วก็สอดคล้องกับกฎหมายมากขึ้นรวมถึงการเพิ่มนิยามไหมเช่นว่าการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะนอกจากนี้ก็คือยังแบ่งประเภทความคุ้มครองเป็น13หมวดครอบคลุมทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกเพื่อลดปัญหาการเบิกจ่ายซ้ำซ้อนเช่นว่าการรักษาพยาบาลค่าห้องค่าอาหารค่าธรรมเนียมแพทย์ค่าบริการทางการแพทย์รวมถึงค่ารักษาโรคมะเร็งก็คือโดยรังสีแล้วก็เคมีบำบัดด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้ก็ยังมีเงื่อนไขนะครับเกี่ยวกับ โรคนะครับที่มาก่อนให้ชัดเจนหากไม่มีอาการป่วยนะครับก่อนทำประกันเป็นเวลา5ปีหรือไม่มีอาการป่วยใน3ปีหลังทำการประกันบริษัทจะให้การคุ้มครองนะครับขณะเดียวกันยังคงให้สามารถต่ออายุกรมธรรม์นะครับได้ทุกกรณียกเว้นไม่แถลงความจริงหรือเรียกร้องผลประโยชน์เกินจริงครับการปรับเปลี่ยนประกันภัยพิจารณาจากปัจจัยนะครับเช่นว่าอายุอาชีพและค่าใช้จ่ายในการรักษาทางการแพทย์ที่สูงขึ้นโดยบริษัทต้องแจ้งให้กับผู้เอาประกันทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า30วันและต้อง ได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนนั้นนะครับ
ค่ะ
สำหรับคปภ.อันนี้เขาเน้นย้ำนะ
ค่ะเขาก็ย้ำเลยค่ะว่าถึงบทบาทการคุ้มครองสิทธิของประชาชนควบคู่กับการส่งเสริมธุรกิจให้ประกันภัยมีเสถียรภาพผู้ที่สนใจก็คือสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ในไลน์นะมีแอดนะ OIC Connect แล้วก็สายด่วน1186คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณค่ะ
นะครับ